สวัสดีครับ พบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคย ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนดูเหรียญ10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีวศ 2538 นะครับ ว่าแบบไหนราคา 10 บาทเท่าหน้าเหรียญ และแบบไหน ราคา 10,000 บาทสูงสุดผมรับซื้อนะครับ ผมจะมาสอนแล้วผมก็รับซื้อด้วยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้รับซื้อด่วนนะครับ มีปิดรับซื้อนะครับ ถ้าว่าใครมีก็รีบหน่อยนะครับ รับซื้อด่วนมีปิดรับซื้อนะครับ เหรียญ10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีวศ 2538 นะครับ ก็มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาหรือว่าราคาเท่าหน้าเหรียญก็คือ 10 บาท และแบบที่ผมต้องการในคลิปนี้ ผมรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทสูงสุดนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชมคลิปไปอย่างช้าๆใจเย็นให้เข้าใจด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าแบบไหนยังไม่มีราคาแบบไหนผมรับซื้อนะครับ แบบภาพแรกนี้เป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ราคาเท่าหน้าเหรียญก็คือ 10 บาท ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ถ้าแบบนี้ คือแบบหาง่ายอยู่นะครับ แบบหาง่ายก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน และก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ และก็จะมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกและด้านในนะครับ จะมีรอยต่อนะครับ ก็คือด้านในของเหรียญจะสามารถหลุดออกมาได้นะครับ จะไม่เป็นเนื้อเดียวกันไปหมดนะครับ จะมีรอยต่อนะครับ แบบนี้เป็นแบบปกตินะครับ ไม่รับซื้อนะครับแบบนี้ ส่วนแบบที่จะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับทำมาจากเนื้อโลหะทองแดงเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงล้วนทั้งเหรียญเลยนะครับ ไม่ใช่นำไปเคลือบสีทองแดงนะครับ แบบนั้นผมไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นเนื้อทองแดงเลยนะครับ ต้องเป็นโลหะเนื้อทองแดงที่นำมาผลิตเลยนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เหรียญนี้จะสังเกตว่า อาจจะมีลักษณะเหมือนมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกและด้านในที่จริงแล้วไม่มีนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดทั้งเหรียญนะครับ ด้านในของเหรียญจะไม่สามารถหลุดออกมาได้นะครับ แต่ว่ามองดูแล้ว เหมือนจะมีรอยต่อนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดทั้งเหรียญก็คือเนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ10,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ ID ไลน์นะครับ